บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก เวลานั้น เมื่อเสด็จขึ้นจากเรือ พระเยซูเจ้าทรงแลเห็นประชาชนจำนวนมาก ก็ทรงสงสาร เพราะเขาเหล่านั้นเป็นดังฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยง พระองค์จึงทรงเริ่มสั่งสอนเขาหลายเรื่อง เนื่องจากเป็นเวลาเย็นมากแล้ว บรรดาศิษย์จึงเข้ามาเฝ้าพระองค์ ทูลว่า สถานที่นี้เป็นที่เปลี่ยวและเป็นเวลาเย็นมากแล้ว ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้ประชาชนไปซื้ออาหารกินตามชนบทและตามหมู่บ้านรอบๆนี้เถิด พระองค์ตรัสตอบว่า ท่านทั้งหลายจงหาอาหารให้เขากินเถิด บรรดาศิษย์จึงทูลถามว่า พวกเราจะต้องไปซื้ออาหารสักสองร้อยเหรียญมาให้เขากินหรือ พระองค์ตรัสว่า ท่านมีขนมปังกี่ก้อน ไปดูซิ บรรดาศิษย์ไปดูแล้วกลับมารายงานว่า มีขนมปังอยู่ห้าก้อนกับปลาสองตัว พระองค์จึงทรงสั่งให้ทุกคนนั่งลงเป็นกลุ่มๆ ตามพื้นที่หญ้าสีเขียว ตามพื้นหญ้าสีเขียว เขาก็นั่งลงเป็นกลุ่มๆ กลุ่มละหนึ่งร้อยคนบ้าง ห้าสิบคนบ้าง พระองค์ทรงรับขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวขึ้นมา ทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นมองท้องฟ้า แล้วทรงกล่าวถวายพระพร ทรงบิขนมปัง ส่งให้บรรดาศิษย์ไปแจกจ่ายให้กับประชาชน ทั้งยังทรงแบ่งปลาสองตัวแจกจ่ายให้ทุกคนด้วย ทุกคนได้กินจนอิ่ม แล้วยังเก็บเศษขนมปังและปลาที่เหลือได้ถึงสิบสองกระบุงเต็ม จำนวนคนที่กินขนมปังครั้งนั้นมีผู้ชายถึง ห้าพัน คน ข้อคิดจากพระวรสาร พระเยซูเจ้าทรงรับรู้ถึงการที่ยอห์นผู้ทำพิธีล้างถูกตัดศีรษะ ทรงรู้สึกสะเทือนใจ ทรงต้องการช่วงเวลาเพื่ออยู่กับความรู้สึกนี้ จึงทรงบอกให้ศิษย์เตรียมเรือและมุ่งไปยังที่สงบ แต่พอขึ้นจากเรือ ทรงเห็นผู้คนมากมายรออยู่ ทรงรู้สึกสงสาร ทรงลงมือเทศสอนและรักษาคนเจ็บคนป่วย ลืมจุดประสงค์แรก ลืมความเจ็บปวดใจ ให้ความต้องการของผู้คนเป็นอันดับแรก และนี่คือครรลองชีวิตของพระองค์ ทรงมาเพื่อสะท้อนความรักของพระบิดา ให้ผู้คนได้รับรู้และสัมผัสได้ ผ่านทางพระวาจาและการกระทำ เพื่อการนี้พระองค์ไม่มีสำนักเหมือนอาจารย์ทั้งหลาย ทุกแห่งที่ผู้คนอยู่คือสำนักของพระองค์ พระองค์ไม่มีตารางเวลา ผู้คนที่ต้องการพระองค์เป็นคนจัดให้ ดังที่นักบุญยอห์นสะท้อนในบทอ่านแรก ความรักของพระเจ้าปรากฏให้เราเห็นคือ พระเจ้าทรงส่งพระบุตรเพียงพระองค์เดียวมาในโลกเพื่อเรา